We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot. But Paisley
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเฮียฮอตในวิเคราะห์ราคาฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็วันพุธที่ สิบหก กันยายนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ คนไทยทุกคนล้วนมีความสุขนะครับ ล้วนมีความหวังนะ ว่าใครจะเป็นเศรษฐีใหม่กันในวันนี้นะครับ คืนนี้นะครับเราจะอยู่ที่บอลคาราบาวคัพนะครับ เจอคู่ระหว่างนะครับอิปสวิช ทาวน์นะครับ กับเจอกับฟูแล่มเวลาตีหนึ่งนะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับ เราแจกทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะ เดี๋ยวเราไปดูสถิติคู่นี้กันก่อนนะครับ นี่ครับ ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้ที่เจอกันนะครับ ต้องบอกว่าฟูแล่มนะครับเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่านะครับ ชนะไปถึง สี่ เกมนะครับ แล้วก็เสมอแค่เกมเดียวนะครับ สรุปว่าไงนะ สรุปว่าห้าเกมล่าสุดนะครับ อิปสวิชนะครับไม่สามารถเอาชนะฟูแล่มได้เลยแม้แต่เกมเดียวนะ แล้วก็ฟูแล่มนะครับที่เป็นฝ่ายเฉือนชนะไปได้ถึง สี่ เกมนะครับ แล้วก็ สี่ เกมล่าสุดด้วยนะครับ ส่วนสกอร์สูงแรกนะครับ สี่ เกมล่าสุดนะครับ บินก็แตกนะครับ ห้า บินล่าสุดบินแตกไปถึง สี่ นะครับ ตายไปแค่บินเดียวนะ ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับ ตายไป สาม นะครับ เข้า สอง นะครับ ก็ต้องบอกว่า ก็ต้องลุ้นกันพอสมควรนะครับ แต่ว่าราคาบอลยังไงก็ดูฟูแล่มค่อนข้างจะดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติ ห้า เกมล่าสุดของฝั่งชาวบ้านอย่างอิปสวิชกันก่อนนะครับ อิปสวิชนะครับ ห้า เกมล่าสุดนะครับ ชนะ สอง นะครับ แพ้ สาม นะครับ เกมล่าสุดก็ชนะวีแกนแอตแลนติกไปได้นะครับ สองประตูต่อศูนย์นะ ส่วนที่เหลือนะครับก็แพ้ไป สาม เกมนะครับ แล้วก็สกอร์สูงแรกของฝั่งอิปสวิชนะครับ ห้า เกมล่าสุดนะครับ สูงแรกของอิปสวิชนะแต่บินแตกหมดเลยนะครับ บินแตกทุกบินนะครับ ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับ สูงเต็มเกมก็บินแตกไปสามนะครับ แล้วก็ตายไปสองนะครับ ต้องบอกว่าอิปสวิชนะครับก็ยิงเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็โดนยิงก็เยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติ ห้า เกมล่าสุดของฟูแล่มนะครับ ฟูแล่ม ห้า เกมล่าสุดนะครับ ชนะแค่เกมเดียวนะครับ เสมอไปสอง แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับ เกมล่าสุดก็เป็นเกมในพรีเมียร์ลีกนะครับ แพ้อาร์เซนอลไป ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ เป็นเกมอ่านัดเปิดฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกนะ แพ้อาร์เซนอลไป ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ อ่าถ้าเจอกับทีมในพรีเมียร์ลีก อ่าเฮียมองว่าวีแกนนะครับยังอ่อนนะครับ แต่ถ้าเจอกับลีกล่างๆลงไปนะครับ ก็ก็ต้องบอกว่าเหนือชั้นกว่าเยอะเลยนะ แล้วก็สถิติสูงแรกของวีแกนนะครับ สามจากห้าเกมล่าสุดบินแตกนะครับ เข้าสามตายสอง แล้วก็สถิติ สูงเต็มเกมนะครับเข้าสองตายสามนะต้องบอกว่าวีแกนนะครับยิงประตูก็ไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็กองหลังยังเสียเยอะอยู่ด้วยนะแล้วก็ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงนะครับแต่ว่าคืนนี้เจอทีมเล็กนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาต่อรองที่เปิดมาคืนนี้นะ ว่าจะเปิดมายังไงนะครับ นี่เลยครับราคาต่อรองเปิดมาที่ฟูแล่มนะครับ ฟูแล่มนะครับ ต่อครึ่งลูกนะครับต่อครึ่งลูกนะก็ต้องบอกว่า น้ำแปดแปดนะครับน้ำสวยเลยนะครับน้ำสวยเลยนะครับส่วนยิปสวิตนะครับ ยิปสวิตนะครับก็ น้ำแดงนะครับน้ำล้นเลยนะครับน้ำแดงน้ำล้นน้ำเต็มเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับ บอลเต็งนะครับ คู่นี้นะครับถ้าดูจากราคานี้นะเฮียมองว่าน่าจะไปฟูแล่มนะครับ น่าจะไปฟูแล่มนะครับแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมนะครับเพราะอย่างที่เห็นนะครับทั้งสองทีมนะครับยิงได้เยอะแล้วก็เสียประตูเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับน่าจะมีสกอร์ไหลเกิดขึ้นนะครับ เปิดมาที่สองลูกกับสองลูกครึ่งนะครับน้ำหกห้าแล้วก็สองลูกครึ่งที่น้ำแปดแปดนะครับค่อนข้างจะดูดีอยู่เพราะฉะนั้นนะครับสูงเต็มเกมนะครับเฮียก็ขอไปสกอร์สูงนะเดี๋ยวเราไปดูสกอร์สูงแรกนะสกอร์สูงแรกเปิดมาที่หนึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าคู่นี้นะครับยิงได้เยอะแล้วก็เสียประตูเยอะทั้งสองทีมเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับสูงแรกก็ขอไปสูงแรกนะครับสรุปนะครับสรุปว่าคืนนี้นะครับบอลเต็งนะเฮียขออยู่ฝั่งฟูแล่มนะครับแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมที่เปิดมาสองหน้ากดได้หมดนะครับแล้วก็สกอร์สูงแรกที่เปิดมาสองหน้าก็กดได้หมดเหมือนกันนะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับวันหนึ่งนะครับอย่างน้อยๆแล้วก็ สิบเจ็ดถึงสิบแปด บินนะครับที่เราแจกกันในกลุ่มนะไม่ใช่น้อยๆนะครับไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับเราแจกกันเยอะนะครับถ้ามีบอลแข่งเราแจกกันตลอดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็พอแค่นี้ครับขอให้พรุ่งนี้ทุกคนนะครับตื่นมานะครับ รับทรัพย์กันทั่วหน้านะครับแล้วก็เย็นนี้นะครับวันนี้วันที่สิบหกนะครับขอให้มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นเยอะๆนะครับขอบคุณครับ